สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวยาง Vee Rubber สำหรับสายลุย ก็สำหรับยางตัวนี้เป็นยาง Vee Rubber ที่ใช้ หกสิบ สี่สิบ ครับ หกสิบ คือทางดำ สี่สิบ คือทางฝุ่นก็สามารถลุยได้บ้าง นี้เนื้อยางก็จะนิ่มๆ ไม่แข็งมาก ความลึกของยางประมาณหนึ่งเซนครึ่ง จากที่ได้ใช้มา สองวัน ถ้าเทียบกับโมโตซีถือว่าทางดำดีกว่าครับ แต่ถ้าในเรื่องของเวลาเอาไปขุดดิน จะค่อนข้างสู้โมโตซีไม่ได้ แต่ก็พอได้ครับ เพราะหน้ายางก็ใช้ได้อยู่สลัดโคลนได้ในระดับหนึ่ง พลิกโค้งง่าย แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลครับ ราคาถือว่าถูก ราคา สองพัน นิดๆครับสำหรับยางหลัง ไม่ได้แพงอะไรมาก ตัวนี้ที่ได้มาจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด ครับ ใส่ ห้าร้อย เอ็กซ์ ได้พอดีเลย ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไร อันนี้ลายยางครับ รีดน้ำได้ดีแน่นอน ก็เดี๋ยวต้องไปดูว่าใช้ยาวๆแล้วจะเป็นยังไง ข้อที่ควรรู้ไว้สำหรับยางตัวนี้คือมันจะสูงขึ้นมานิดนึงเวลาเราใส่แล้ว ถ้าเทียบกับยางเดิมหรือว่าเทียบกับยางที่ไม่ใช่ยางกึ่งวิบากนะฮะ อันนี้คือสภาพที่ใช้มาประมาณหมื่นกิโลแล้วก็จะมีรอยแตกลายงาบ้าง แล้วก็เนื้อยาง เนื้อยางจะหายไปค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังมีดอกยางอยู่ครับ น่าจะประมาณหมื่นหมื่นห้าละฮะที่ผมใช้ไป แต่ก็ใช้ทั้งทำทางดำทางดิน ยางนี้ผมว่า อืม ถ้าสำหรับคนที่เอาไว้ท่องเที่ยวก็ค่อนข้างคุ้ม แต่ข้อเสียคือเวลาเจอน้ำอาจจะลื่นนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับโมโตซีก็ยังไม่ลื่นเท่า เพราะว่าหน้าสัมผัสยางจะเยอะกว่า แล้วก็ยางจะนิ่มกว่านิดนึง แต่ข้อเสียคือเนี่ยแหละฮะ มันจะมีรอยแตกลายงาบ้าง ถ้าเผื่อสำหรับเราใช้ไปสักพักหนึ่งก็ตามสภาพราคาแหละฮะ ถือว่าเป็นยางที่คุ้มค่าอีกตัวหนึ่ง ยางลายนี้ผมใส่แล้วชอบนะ รู้สึกว่ามันใส่แล้วมันเท่ดี พลิกโค้งง่ายฮะ ยางนี้พลิกโค้งเล่นโค้งได้ ถ้าสมมติใครจะเอาไปลุยโคลนมันพอลุยได้ฮะ แต่ถ้าโคลนแบบเละๆจัดๆก็มันจะสลัดไม่ค่อยหลุดไม่เท่าพวกโมโตซีที่เป็นยาง ห้าสิบห้าสิบ นะฮะ แต่โมโตซีจะเล่นโค้งไม่ค่อยได้ครับ ถ้าเล่นโค้งเยอะๆมันจะค่อนข้างลื่นจะแถไว้ข้างๆ แต่อันนี้ด้วยเนื้อยางที่หน้าสัมผัสมันเยอะแล้วก็มันมนทำให้มันสามารถเล่นโค้งได้บ้างนิดหน่อย พอสนุกสนุกเที่ยวได้ครับ ทางดินก็ไม่สุดทางดำก็ไม่สุดแต่ก็สนุกดีฮะสำหรับยางตัวนี้ ก็อันนี้ผมไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใด อันนี้แค่มารีวิวในฐานะ user เฉยๆนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นทางเลือกและในการตัดสินใจของท่าน ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบครับ สวัสดีครับ